ช่างโดนอู่เอสเจนะครับ เราจะสาธิตวิธีการถอดกุญแจเบนซ์ในกรณีฉุกเฉินให้ให้ ให้ได้ดูกันนะครับเผื่อว่าหลายคนอาจจะถอดไม่เป็นนะครับ สำหรับคนที่ถอดเป็นก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าวิธีของผมถอดไม่ถูกต้องนะครับ วิธีการแรกก็คือ เอ่อ เราจะมีกิ๊บนะครับ ที่หาง่ายที่สุดก็คือกิ๊บอย่างนี้นะครับ ใช้ขามัน ขามันดัดให้เป็นรูปรูปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เกียร์ให้มัน slope นิดนึงสองข้างนะครับ ให้มันเข้าไปในจุด ตรงนี้ได้นะครับ จะเห็นจะเห็นจะเห็นมีรูอยู่นะฮะเห็นมีรูอยู่สองข้างนะครับ วิธีการแรกก็คือ เสียบกุญแจก่อนนะครับ เสียบกุญแจแล้วบิดไปตำแหน่ง on นะครับ ให้กันกุญแจขนานอย่างนี้นะครับ กุญแจขนานอย่างนี้ แล้วสังเกต สังเกตว่า เนี่ยฮะ รูรูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยรูสองข้างเนี้ยมันจะเห็นทะลุเข้าไปถึงข้างในนะครับ แล้วเราก็ ใช้กิ๊บเนี่ยเสียบเข้าไปเลยนะครับ ยังไม่ได้ เสียบไปให้สุดเลยนะครับ เสียบไปให้สุด ดันไว้ให้สุดนะครับ ดันให้สุด เสร็จปุ๊บ ก็ดึงออกมาทั้งเบ้าเลยนะครับ ออกมาแล้ว นะฮะ ส่วนทีนี้วิธีการใส่ ที่การใส่ เราต้องใช้กิ๊บตัวนี้เราจะใช้ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันต้องใช้ตัวยาวกว่านี้นิดนึง แต่ว่าพอถอดออกมาแล้ว แล้วก็มันยังง่ายแล้วนะครับ เราก็ไปหา เหล็กที่มันยาวกว่านี้นิดนึง อันนี้ผมใช้เป็นลวดเชื่อมธรรมดานะครับ เจียให้ได้ประมาณสองมิล ยาวยาวนิดนึงนะครับ ยาวนิดนึงเพื่อให้เราเสียบ เสียบแล้วเป็นไอตัวนำร่องได้นะครับ เสียบยาวๆเลยนะครับ นี่เสียบมายาวๆเลย แล้วเล็งเข้าไปข้างใน เราต้องไปดันตัวล็อกให้มันเข้าร่องก่อนนะครับ ดันตัวล็อกเสร็จปุ๊บก็ ดันทั้งกุญแจนี่นะครับ เข้าไปเลย ปุ๊บ ดึงออกมา เสร็จแล้วนะครับ เป็นวิธีง่ายๆที่ ที่หลายคนไม่รู้นะครับถ้าถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วมันจะไม่ยากนะครับสำหรับผู้ที่ไม่เคยถอดแต่ว่ามีความจำเป็นต้องถอดแต่ก็ถ้าเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องสำหรับผู้ที่ชำนาญงานก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้เป็น ให้เป็นตัวอย่างแค่ไว้ใช้กรณีฉุกเฉินครับช่างโดด เอส เจ ครับ